โอ้โหวันนี้น้าเล็กพามาชม ดอกไม้สวยๆนะเป็นคุณนายตื่นสายนะ มีทั้งสีแดงแล้วก็สีชมพูนะวันก่อนถ่ายให้ชมสีแดงกับสีเหลืองนะวันนี้ สีแดงกับสีชมพู ก็สวยน่ารักดีนะนี่ คือดอกไม้ในธรรมชาติเนี่ยไม่ว่าจะสีอะไรก็สวยงามทั้งนั้นแหละนะ คือเราดูแล้วมันทำให้เราสบายใจ วันนี้นะเล็กมีโอกาสได้เก็บมาฝากกันฮะนะใครที่ชอบดอกไม้นะชอบธรรมชาติที่สวย นี่แหละ คุณนายตื่นสายนะ สวยจริงๆ